ความรู้สึกของเราเนี้ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความรู้สึกแต่ละวันไม่เคยเหมือนกัน ในวันเดียวกันความรู้สึกตอนเช้าตอนสายตอนกลางวันตอนบ่ายตอนเย็นตอนค่ำตอนดึกก็ไม่เหมือนกัน นะ และในความเป็นจริงก็คือความรู้สึกของเราเนี้ยเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ เปลี่ยนทุกขณะหมายถึงอะไรขณะที่มองเห็นความรู้สึกก็เปลี่ยน ขณะที่ได้ยินเสียงความรู้สึกก็เปลี่ยน ขณะที่ได้กลิ่นความรู้สึกก็เปลี่ยนขณะที่ลิ้นกระทบรสความรู้สึกก็เปลี่ยน ขณะที่ร่างกายกระทบสัมผัส ความรู้สึกก็เปลี่ยนขณะที่ใจคิดความรู้สึกก็เปลี่ยน งั้นเราคอยรู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเองที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถ้าดูอย่างนี้นะเราปฏิบัติได้ทั้งวันนะ เพราะว่าความรู้สึกมันมีอยู่ทั้งวัน ดูไปเรื่อยๆสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้ดีก็รู้นะ ชั่วก็รู้